ในนามของกรมสวัสดิการทหารบก ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้น ทั้งแปดนายในวันนี้ ซึ่ง เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ สำหรับตนเองและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ ทุกคนรอคอย เป็นผลจากที่ พวกท่านนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อหน้าที่ จนกระทั่งได้รับการยอมรับจากผู้บัญชา ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กองทัพบก พยายามจะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ให้สามารถ ประดับยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้นับจากวันนี้ไป พวกท่านคือนายทหารสัญญาบัตร ที่ได้เลื่อนจากชั้นประทวนขึ้นมา เป็นผู้บังคับหมวด ต้องมีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ ให้สมเกียรติ สมฐานะที่ได้รับจากกองทัพบก และท่าน มีหน้าที่ต้องตอบแทนกองทัพบก ด้วยการ ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความวิริยะอุตสาหะเต็มความสามารถ ให้สมกับที่ได้รับเกียรติจากกองทัพบก จงรักษาเกียรติยศนี้ไว้ ถึงแม้ว่างานเราอาจจะปฏิบัติหน้าที่ ลักษณะเช่นเดิม แต่เราจะต้องดำรงเกียรติในหารสัญญาบัตรเทียบเท่ากับรุ่นพี่ๆที่มีมา เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆและผู้ใต้บัญชาทุกคนจะต้องพัฒนาตนเอง พัฒนาหน่วย ให้ดียิ่งๆขึ้นไป